หากจะเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะฮ่องกง ต้องคิดถึงบริษัทสามสมพงษ์จำกัด ซึ่งที่นี่เป็นทัวร์มืออาชีพที่ให้คำแนะนำทริปท่องเที่ยวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะสถานที่ที่ต้องห้ามพลาด ทั้งไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดดัง เรียกว่าครบจบในที่เดียว
ในนามของบริษัทสามสมพงษ์แล้วก็องค์การท่องเที่ยวของฮ่องกงนะครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวที่ฮ่องกงนะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับเราจะมีการจัดทริปของอาจารย์คฑาชินบัญชรนะครับแล้วพวกเราเนี่ยนะครับจะพาไปขึ้นกระเช้าพระใหญ่นะครับไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนนำโดยอาจารย์คฑานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเรายังมีไปรับประทานอาหารนะครับมิชลินก็คือที่เหลยุนหมุนนะครับแล้วก็ยังมีไปพักที่โรงแรมนะฮะโรงแรมของพวกเราพักที่โรงแรม
ฮ่องกง
5 ดาว
มาโคโปโลฮ่องกงค่ะ
นะครับมาโคโปโลฮ่องกงนะฮะหรือเทียบเท่านะครับของพวกเราเนี่ยนะครับนะไปไหว้นะครับไปมูและไปกินนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้
ใช่ค่ะ
นะครับนะกับพวกเราสามสมพงษ์ทราเวลและก็สหทัวร์และอาจารย์คฑาชินบัญชรครับ
ชินบัญชรค่ะ
โจสันสวัสดีครับ Great Fortune ฮ่องกงมูให้ปังเพิ่มพลังให้ชีวิต มหาเศรษฐีปีมะเสงเฮงยืนหนึ่งรับปีมะเมีย ไปอธิษฐานจิตรับพลังบวกดีๆด้วยกันที่ฮ่องกงนะครับ อธิษฐานจิตขอพรไปด้วยกันพร้อมกับผมนะครับ และ HKTB และเป็นทริปดีๆเฮงยืนหนึ่งรับปีมะเมียไปด้วยกันนะครับ เมื่อมาถึงทุกสิ่งสำเร็จครับ
ใกล้สิ้นปีแล้วเหมาะสำหรับการไปทัวร์ฮ่องกงพร้อมเปิดโชคเสริมพลังเจาะลึกสายมู โดยบริษัทสามสมพงษ์ทราเวลจำกัด ได้จัดโปรแกรม Exclusive Trip in Hong Kong ที่จะพาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งท้ายปีมะเสงต้อนรับปีมะเมียที่ฮ่องกง ระหว่างวันที่ 15-17 พฤศจิกายน รับรองว่าทริปนี้ปังแน่นอน